เตือนจะมิ่งบอกว่าไอ้ดะ มาดูดิ
อยู่เลยฮะทุกคน อยู่มันนอนไปตัวหนึ่งเลย
ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นไหม เต็มเลยทุกคน
มันไปเรียกพวกไม้พอหรือเปล่าพี่เรียกมาช่วยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไฟ
ชนเผ่าแดงหรือเปล่าวะ คนป่าชนเผ่าแดง
ดูนะทุกคน ตัวข้างนอกก็
โดนมันไหลดอกมันเนี่ย แต่ว่ามันเมื่อกี้มันล็อกให้เรานะ ต่อไปทั้งหมดนะเฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้โหดูมันยนเฮ้ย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  มันขู่เราอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นด้วยดะเฮ้ย มีทองเวล่ะเอาทองมาเดียวเอาทองมา เพชรนินจินดาพวกนี้เอามาดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยระวัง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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดด้วยมาด้วยเฮ้ยมาเป็นฝูงเลยด้าหนีหนีหนีด้า มันมาเป็นฝูงเลยเว้ย เฮ้ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับพบกับผมช่องแบกเบ้ลาผีนะครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับผมเนี่ยได้มาในป่าเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเนาะก็ได้มากับน้องด้านะครับทุกคนครับเนาะ
ครับก็สวัสดีด้วยนะครับผมจากช่องพี่ด้าพาลุยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมากับพี่เด่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยได้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะดูสภาพหน้าตานี่ก็คือเหงื่อขึ้นแบบโอ้โห เต็มคาราเบลเลยคือแบบเปียกหมดแล้วนะครับทุกคนครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะอีกไม่ไกลแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้เนี่ยตรงไหนวะ ไอ้ตรงเนี้ยนะขึ้นไปแล้วก็ไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็ถึงถ้ำแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปบุกร่างของมนุษย์ถ้ำหรือไม่ก็ผีโพงนี่แหละนะครับทุกคนไม่แน่ใจนะครับว่ามันผีโพงหรือว่าคนป่านะทุกคนโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ let's go ทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วเนาะ นี่ ตอนแรกเราอยู่ข้างล่างนี่นะครับทุกคนครับนู่นนะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วนะ
มาที่ดูนะครับ
โอ้
ขาดหนังโจร
แดดแม่งโคตรแรงเลย
นะคนแดดแรงจัด เด่นสู้ไหมครับ
ดูดิ <laughs> โหนี่ถ้าไม่สู้ก็ว่า เกิน เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย มันอยู่มันมีตัวมัน เห็นเปล่า เฮ้ย แปลกว่ะแปลกแปลกแปลก ฮะ
ใช่คนป่าไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันมันแปลกวะเฮ้ย ไม่ใช่คนป่าวะ เสือทมิงปะวะไอ้ดะ มาดูดิ เสือทมิงปะวะ เสือทมิงปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่พี่เด่น
จะไม่รู้หรอ
อยู่มันนอนไปตัวหนึ่งอะ อยู่ๆมันนอนไปตัวหนึ่งอะพี่เด่น
ไม่รู้ มันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่
มันนอนไปตัวหนึ่งตัว
ไอ้ตัวหนึ่งหายไปเลย
ไอ้ตัวหนึ่งมันหายไปไหน
ตอนนี้มันนอนไปตัวหนึ่งอะตัวนี้
เมื่อกี้มันยังดิ้นกันตอกแตกตอกแตก
ใช่ เมื่อกี้มันยังดิ้นกันอยู่เลยนะทุกคน อยู่มันนอนไปตัวหนึ่งเลย ไอ้ตัวหนึ่งเข้าไปไหนวะพี่
ไม่รู้ มันหายไปไหนแล้ววะ
อากาศมันร้อนเกินไปวะพี่มันสลบหรือเปล่าพี่
ไม่รู้ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามั้ง เพราะว่าถ้าไปข้างบนเนี่ยเราจะได้เห็นทุกมุมเลย
ไปดูว่าไอ้ตัวหนึ่งเข้าไปไหนพี่
ไม่รู้ว่า มันกระโลกไปตัวหนึ่งนะทุกคน เป็นไรวะ นะ มันเป็นไร ฮะ
ยัง
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
ไม่แน่ใจ
มันเป็นอะไรวะ ทุกคนเห็นเปล่า ทุกคนเห็นไหม เต็มเต็มเลยทุกคนครับ เต็มเต็มเลย มันเป็นอะไรวะนะ
เฮ้ย ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอวะ
มันเป็นอะไรของมันวะ มันเป็นอะไรวะ
ผมว่านะแนวนี้นะพี่เดียนนะ
อะไรมันดังในถ้ำวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนมันทำมันบอกว่าพี่
ฮะ
เพื่อนมันทำมันบอกว่า
ก็ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นดู
ไม่เห็น
จู่ๆมันก็สลบไปเลย แดดมันแรงหรือเปล่าวะ
แล้วไอ้นี่สลบปุ๊บอีกตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าไปเลย มันไปเรียกพวกไม้พอเลยเปล่าพี่เรียกมาช่วยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่า มันเป็นอะไรมันวะ
พี่เดียนอยู่นี่มี2-3 รอบแล้วทุกคนยังไม่ตื่นเลยนะ พี่เดียนนี้มันเป็นพวก คนป่าชนเผ่าอันนี้พี่ มันใส่
ชนเผ่าแดงหรือเปล่าวะ คนป่าชนเผ่าแดงเหรอ
แล้ว <coughs> มันออกมาจากถ้ำนี้ได้ไงวะปกติเรา เห็นแต่ชนเผ่าเอ้ยเราเห็นแต่ผิวที่แบบ
ดำๆ
ดำๆอันนี้มันผิวแดงๆแล้วทุกคนเนี่ยทุกคนสังเกตดีๆนะ ผิวมันจะแดงๆนะทุกคน
มันทำอะไรมันวะ โยนไปแล้วโดนไม่เห็นหลายรอบนะไม่มีความรู้สึกยังไง
ตัวข้างในก็หายไปเลยนะทุกคน ตัวข้างนอกก็
นิ่งนิ่งเดียวดายเลย
เหมือนมันสลบหรือว่ามันอะไรสักอย่างอะทุกคนเนี่ย
มันเป็นไรมันวะ มันไม่ยอมตื่นอีกอะ
แต่มันต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าวะพี่
เฮ้ย ไม่รู้ แต่ว่าโดนมันหลายดอกมันเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าวะทุกคน
เอาก็เห็นยันเลย อยู่แล้วมันเจ็บตัวอีก เอาให้มันตื่นขึ้นมาก่อน ว่ามันเป็นอะไรของมันวะ สัญชาตญาณของมนุษย์แต่เราก็ต้องมีน้ำใจใช่ปะ
ใช่
นี่ปลุกแบบไกลๆ
บุกแบบกล้าๆกลัวๆเลยอะอย่างเงี้ย ไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันนะ แล้วมาชนเผ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราก็ไม่เคยเจอ
ทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่ามั้งแล้วก็ลงไปดูนะ
อ่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องกันหน่อยนะครับแล้วก็เราจะลงไปดูนะครับ
นะครับผมเราก็จะตั้งกล้องกันนะทุกคนเดี๋ยว
นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันเนอะ
จะลองไปช่วย ไอ้
มันจะหลบไปอย่างนั้น
ของป่าตรงนี้ หน่อยนะทุกคน
ขอตั้งกล้องก่อนมาเถอะพี่เพื่อน
ตั้งกล้องที่เราไป
เดี๋ยวเราลงไปดูนะว่ามันเป็นอะไรของมันเนี่ย คนเราเนาะ เดี๋ยวไปพี่เพื่อนเดี๋ยว ได้ ไปได้ไป โอ้ ล้มมาดิ หืม ล้ม หืม มืดจะเป็น
มืดจัด มาเป็นผมเอาไปใช่นะ
โอ้โหมืดว่ะ
ไปใช่ก็เอาไม่อยู่อ่ะ
ฟ้า ข้างในเนี่ยเอาไม่อยู่น่าจะไปเข้าไปข้างในน่าจะอยู่ ก็ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะ
เอาไงดี
เฮ้ย
ขอทุกคนครับเดี๋ยวผมกับพี่เด่นจะเข้าไปข้างในกันนะทุกคนนะ
โอ้โหดะ อากาศโคตรเย็นเลยเว้ย เฮ้ย
นู่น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 เลยทุกคน
เห็นป่ะเห็นป่ะ
นู่น
มันทิพไม้เมื่อกี้บอกเลย
ระวังนะพี่ รอบนี้เราไม่เคยเจอด้วยสองตัวนี้
ไข่ เฮ้ย แต่ว่ามันเมื่อกี้มันหลอกให้เรานะ
เมื่อกี้มันหลอกให้ตายใจแล้วก็
มัน
เอาเลยอะ เหมือนมันเจอเราก่อนหน้านี้แล้วที่เราเดินมาแล้วพี่
ดูว่าน่าจะใช่ เฮ้ย มันเข้าไปข้างในละ โหข้างขาว
เนี่ยคนขาว
อยู่นู่นอยู่นู่น มันตัวอะไรวะ ดูที่ว่ามันจะ
ผมบอกเขานะ
ไอ้กลุ่มนี้มันจับคนมาเยอะแล้วมั้ง จับเป็นอาหาร
โอ้ ไม่เคยเข้ามาเลยนะ
มืดชิบหายเลยดูดิ เฮ้ย มันคุยอะไรวะล่ะ โอ้ย
เฮ้ย
ถึงมันแล้วตอนที่พี่โดนจับอยู่ตรงนี้แหละ เข้าไป แต่ว่าไม่ถึงสมบัติของพวกมันนะ น้องหลบอยู่ตรงนี้แหละ ทั่วเห็นปะ
ตัว
มาสองคนมันจะอุ่นใจนะแต่ว่าถ้ามาคนเดียวนี่ มันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลย
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย ก็มาเอาก็เห็นโยนเว้ย
มันก็เห็นอยู่ครับทุกคน
โอ้ เฮ้ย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 
เฮ้ย
ตามมา โอ้ย
โอ้ยระวัง
ดูโอ้โห เฮ้ย
น่ากลัวนะ
อู้อะไรวะ อู้อะไร เอ้ามันขึ้นไปแล้ว เฮ้ย
ระวังนะพี่
ระวังดิ
ใกล้มาก
ไม่ใช่มึงไปส่องที่ไหนวะดะ มึงส่องทางนู้นทำไม
นี่ไงพี่
<laughs> มึงส่องโอ้โห
กลัวชัด
<laughs> กลัวไม่เห็นตัวมันหรือไงอะ ส่องไปทั้งหมดเฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้โหดูมันโยนก้อนหินมาดิ เอาเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เอา เฮ้ย ใครวะ คนป่าเฮ้ย มันขู่เราอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยดะเฮ้ย เฮ้ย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  ใจเย็น มาเจรจากันดีกว่ามีของมากินมาให้กินเว้ย เออมีของมาให้กินอ่ะจะเอากินเปล่าจะกินเปล่า จะกินเปล่า มีทองเปล่าเอาทองมาเดียวเอาทองมา ฮะ เฮ้ย
พูดถึงท้องพี่มันโยนใหญ่เลยพูดถึงท้องเนี่ยพี่
โอ้ย พูดถึงทองนี่มันปุญยนใหญ่เลยเว้ย มีทองเปล่า เพชรนินจินดาพวกนี้เอามาดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระวัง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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้ดะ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 
พูดถึงทองพี่อย่าพูดถึงทอง
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ชอบนี่หว่า มันห่วงแหนขนาดนี้เลยเหรอวะ
ลงมาพี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วพี่
มันลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนมันลงมาแล้วทุกคน
เฮ้ย มันลงมาแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
มึงกลัวขนาดนี้เหรอ
เฮ้ย อะไรวะพูดแค่นี้แม่งจ่ายร้ายกันไปหรือเปล่า
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ย มันน่าจะมีทองว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยไอ้ด้ามันเอาใหญ่เลยเว้ย
ใช่พี่ จะเข้าไปก็ไม่กล้าเข้าไป
เออ เฮ้ย เฮ้ยมีทองเปล่า
ลุยพี่ดินลุย
โอ้ยเลย
พี่ดินลุยนะครับทุกคน
เฮ้ย มีทองเปล่า เฮ้ยมันหลบเราเว้ยเฮ้ยด้ามันกลัวเราเว้ย
ใช่ใช่ใช่พี่
เฮ้ย เฮ้ย
ลองพี่ลอง
มันมาจากไหนวะ
มันซุ่มมันซุ่มเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซุ่มครับซุ่ม
เฮ้ยมันตุ้มด้วย เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เงียบไปเลยพี่
เอาเงียบไปแล้ว
เงียบไปเลย
เงียบไปเลย เฮ้ย ไม่กล้านะเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนะเนี่ย
ใช่ไง เผื่อมันแอบซุ่มอยู่ก็ได้
เออไม่ใช่เหมือนแผ่นเมื่อกี้แผ่นมันไร้นะเนี่ย
ใช่ เหมือนมันคิดได้เลยนะ
เออ
คนมาบ่อยๆบ่อยๆเงี้ยมันวางแผน
อย่างดีเลยเนี่ย
ใช่ อุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยตกใจเลย
แล้วก็โยนอะไรมา
<laughs> นึกว่าโยนอะไรเข้ามาวะ ค้างคาว
นี่
เฮ้ย นั่นไงไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นค้างคาวเฮ้ย
โอ้ย ถอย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 พี่
เฮ้ยได้ เฮ้ยถอยเว้ยเฮ้ยถอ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 ยก่อนด้วยมาด้วยเฮ้ยมาเป็นฝูงเลยได้หนีหนีหนีได้ มันมาเป็นฝูงเลยเว้ย เฮ้ย มาเป็นฝูงเลยเว้ยนะหนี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 มันออกมาแล้ว เฮ้ย ไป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  ทุกคนครับ เมื่อกี้มันไล่เราเยอะมากๆเลย นะครับ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขอเดินทางกลับบ้านดีกว่านะครับพี่ๆเพื่อน โอ้โหเยอะจัดอะเมื่อกี้อะ มันโผล่ออกมาหลายหัวเลย
ใช่ดิ ใช่
ไม่กล้าถ่ายนะครับทุกคนครับกล้าถ่ายแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะ
ไม่ทันแล้วพี่จังหวะนั้นผมก็วิ่งแล้วอะ
โหมันเอาโอ้โหเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านดีกว่านะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอของเรานะขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่
ครับผม